ส่วน DIF นะครับผมขึ้นมาอย่างที่บอก 3 วันติดแล้ว แล้วก็แบบขึ้นแรงมากด้วยนะครับวันละ 5% ขึ้นไปเลยนะครับ ก็ น่าจะเก็งกันนะครับ ในส่วนของตลาดเนี่ยเขาเก็งว่าจะได้เข้ากองทุนวายุภักษ์
อืม
เพราะว่าแน่นอนอย่างที่ผมก็บอกไปว่าหุ้นที่วายุภักษ์น่าจะเลือกเนี่ยมันต้องเป็นตัวที่มีปันผลที่ดีนะครับ
อืม
เพราะว่าเขาก็ต้องมีการการันตีผลตอบแทนให้หน่วยลงทุนกเนี่ยเขาก็ต้องหา yield ให้มันได้ระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆพวกกอง Infra Fund ในประเทศไทยอะราคาหุ้นมัน depress มาก คือแบบมันลงมากองอยู่ด้านล่างมากจนทำให้ yield มันสูง
ใช่ ทุกตัวเลยนะ
ใช่ครับ อย่าง DIF เนี่ยก่อนที่เขาจะขึ้นมาแรงๆนะฮะตอนเขาอยู่ประมาณ 8 บาทเนี่ย Price to ตัว NAV เนี่ยจริงๆมันเทรด 0.5 เท่าอะ
อืม
คือเทรดต่ำกว่ามูลค่า NAV จริงของกองครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้มันก็เริ่มเด้งขึ้นมาแล้ว yield ตอนนั้นประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะอันนี้ก็อาจจะหล่นมา
อืม อ่า
10% ต่ำ 10% แล้ว แต่ว่ามันก็ได้ในเรื่องของ yield ก็จริงนะครับ แต่ว่าสภาพคล่องเนี่ย อันนี้ยังเป็นตัวที่ผมก็ question ซึ่งวันนั้นคุยกับพี่ฟุกแล้วก็ยังคิดว่า
อืม
มันสภาพคล่องมันไม่ค่อยผ่านเกณฑ์เท่าไหร่ ถึงแม้ว่านโยบายของกองทุนวายุภักษ์เขาจะเขียนชัดเจนในข้อขอไข่นะครับว่าซื้อ
อืม
Infra Fund REIT แล้วก็ Property Fund ได้ก็ตามนะครับ ก็ สมมติถ้ามีเงินไหลเข้าจริงก็คงเข้ามากไม่ได้ เพราะว่ากองเขาก็ต้องคิดเรื่องตอนออกด้วยนะ
อืม
เขาไม่ได้คิดแค่เข้า เพราะเม็ดเงินเขาใหญ่จริงๆนะครับ ส่วนตัวอื่นอย่าง 3BBIF นะครับ ตัวนี้ก็ yield ดีเหมือนกันก็ขึ้นมา 8% เหมือนกันนะครับ ก็เพิ่งจะขึ้น catch up ขึ้นมา TFFIF ตัวนี้ก็จะเป็นพวกทางด่วนอะไรต่างๆ ก็ตัวนี้จริงๆ yield น้อยกว่าคนอื่นนะฮะ yield อยู่ประมาณ
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 4% นะ ก็ใครทราบก็แก้ผมได้นะครับในช่องแชท แต่ก็บวกขึ้นมาได้ 7% กว่า ก็คือเล่นธีมพวกหุ้น Infra Fund มาหมดเลยนะครับ ทีนี้ผมก็เลยไปเอา list มาให้ดู แล้วก็ให้ดูว่ามันมีความเป็นไปได้มากขนาดไหนนะครับ ถ้าวายุภักษ์จะเข้ามาซื้อจริงๆเนี่ย ก็ผมดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ผมเป็น property fund กับ REIT จริงๆมันมีประมาณ 50 กว่าตัวที่จดอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ แต่ผมคัดเอาแค่แบบตัวท็อปๆจากสภาพคล่องแล้วกัน เพราะว่าสภาพคล่องน่าจะเป็นจุดหลักที่เขาดู แล้วก็มาดู dividend yield กันนะครับ ตัวที่มีสภาพคล่องดีสุดนะครับ 3 อันดับแรกเนี่ย ผมใช้ 3 เดือนย้อนหลังนะครับ
อืม
ก็เฉลี่ยอยู่สูงสุดนะ CPN REIT เนี่ยยังเทรดเฉลี่ย 3 เดือนย้อนหลังเนี่ยต่อวันแค่ 47 ล้านบาท
อืม
นะครับ ก็ค่อนข้างน้อยนะ ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ
<chuckles> ใช่
แต่ว่า dividend yield ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ 6% เลย
อืม
ถามว่า CPN REIT เทรด discount NAV เยอะไหมก็ไม่นะครับ ต้องบอกว่าตระกูลของ REIT เนี่ย ตัวที่มีสภาพคล่องนะครับ ไม่เทรด discount NAV เท่าไหร่นะครับ
อืม
ดูได้เลย CPN REIT WA REIT FT REIT LPF LH Hotel พวกนี้เทรดประมาณ 1 เท่า
อืม
NAV หมดนะครับ แต่ว่าตัวล่างๆอาจจะมีบ้างนะครับ แต่สภาพคล่องมันน้อยก็เลยอาจจะ justify ได้ว่าทำไมถึงเทรดต่ำ NAV นะครับ อย่าง GV REIT นะครับ WAIR อะไรพวกเนี้ยครับก็ยังเทรดประมาณครึ่งหนึ่งของ NAV อยู่
อืม
แต่ Dividend Yield ก็ยอมรับว่าจริงๆก็ถือว่าอยู่ในระดับค่อนข้างดีนะครับฝั่งของ REIT มาดูฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวานี่จะดูดีกว่าในเชิงของ Volume นะครับ
อืม
อย่างตัว DIF ผมเคยบอกไปแล้วว่าสภาพคล่องจริงๆดีที่สุดในตระกูลนะครับเพราะว่า
ใช่
เขาเนี่ยผมดู 3 เดือนย้อนหลังเนี่ยก็ตกวันละประมาณ 90 ล้านบาท
อืม
ก็พอใช้ได้นะครับ แถม Price to NAV เทรดต่ำมากนะครับผมประมาณครึ่งหนึ่งของ NAV จริงเลยนะครับDividend
อืม อืม
Yield ก็ใช้ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ 10.7% ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตลาดถึงเก็งขึ้นมาเป็น number one นะครับ
อืม
ก็พุ่งขึ้นมาเป็นคนแรก รองลงมา 3BBIF นะครับผมก็ จริงๆเทรดน้อยกว่าตัวของ CPN REIT นิดนึงด้วยนะครับ เฉลี่ย 3 เดือนแค่วันละ 41 ล้านบาทนะครับ
อืม
แต่ yield เนี่ยก็ถือว่าดีกว่าอยู่ที่ 8% นะครับ แล้วก็ TFFIF เนี่ย อันนี้เทรดต่ำ NAV ค่อนข้างเยอะ อันนี้ Dividend Yield 6% นะครับผม
6%
ก็แต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยดูได้เลยใน Infra Fund ทั้งหมดเนี่ยสภาพคล่องน้อยมาก ถ้าไม่ใช่
อืม
2 ตัวแรกนะครับ เพราะฉะนั้นก็สมมุติถ้าจะเข้าจริงๆ ถ้าต้องเลือกเนี่ยผมว่า DIF เนี่ย เป็นไปได้มากสุดนะครับ ส่วนในตระกูล REIT เนี่ยก็ให้ดู CPN REIT นะครับ 3BBIF อาจจะได้บ้างนะครับ แต่ผมให้น้ำหนักไปที่ DIF เพราะว่า 1 Price to NAV มันแบบครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็ Dividend Yield ก็สูงกว่า Jazz ตัว 3BBIF ด้วยนะครับ
ถ้าแบบสภาพคล่องต่ำกว่า 30-40 ล้านนี่น่าจะยากเลยล่ะในการที่จะแบบเวลาเข้ามันเข้าได้แหละ <laughs> แต่เวลาออกเนี่ยมันจะกลายเป็นต้องเทขายแล้วมันจะทำให้กดดันเรื่องราคาเรื่องอะไรอีกต่างๆก็น่าจะเป็นประเด็นที่ต้องมาใช้คำว่าผู้จัดการกองทุนต้องมาดูตรงนี้ด้วยเป็นหลักนะครับก็เลยมองเนี่ย3ตัวนี้แหละมีโอกาสสูงสุดแค่นั้นเองนะครับ
ครับ ทักทายแชทนิดนึงนะครับพี่มนต์ก็คุณชุติเทพนะครับ คุณเติมสิรินะครับ แฟนคลับท่านเดิมนะครับ คุณโมโนนะครับ คุณ Little Bird มีถามว่ากองทุนวายุภักษ์เงินปันผลเครดิตภาษีได้ไหมนะครับ ก็ วายุภักษ์เนี่ยเป็นลักษณะกองทุนนะครับแล้วเขาก็ใช้คำว่าเงินปันผลเนี่ย
อืม
ก็คำตอบก็คือเครดิตภาษีได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีจุดต่างนิดนึง ก่อนอื่นเลยก็คือเงินปันผลเนี่ยมันจะไปเข้าหมวดรายได้นะครับ เป็นตัวมาตรา 40 วงเล็บ 4 ขอไข่นะครับ ตัวของวายุภักษ์เนี่ยด้วยความที่เขาไม่ได้เป็นบริษัทจดทะเบียนนะครับ เขาไม่ได้เสียภาษีนิติบุคคล
อืม
20% เนี่ย การเครดิตภาษีเงินปันผลเนี่ยมันก็จะไม่ได้เยอะเท่ากับเวลาเราไปถือหุ้นแล้วได้เงินปันผลมานะครับ
อืม
ก็คือตัวนี้เนี่ยถ้าเกิด effective tax rate ของเราเนี่ยมันต่ำกว่า 10% นะครับ อันนี้ก็ ปันเครดิตได้นะครับ แต่ถ้าเกิด effective tax rate ของเราสูงกว่า 10% เนี่ย อันนี้ไม่ควรจะเครดิตนะครับ โดย effective tax rate เนี่ยมันไม่ได้คำนวณว่าตอนนี้เราโดนขั้น 10% หรือเปล่านะ
อืม
มันต้องคำนวณว่าโดนภาษีเป็นอัตราเท่าไหร่เทียบกับรายได้รวมนะครับ วิธีคำนวณต้องไปดูอีกทีหนึ่ง มันจะไม่ใช่ว่า เอ๊ะ ฉันโดนภาษี 10% แล้วฉันจะ เครดิตคืนไม่ได้ไม่ใช่นะครับ
อืม
ต้องไปดู บางทีอาจยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นตัวของ ที่เป็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ย จะสามารถเครดิตภาษีได้ที่ 28%
อืม
แต่ว่าถ้า effective tax rate ของเราเนี่ยต่ำกว่า 28% ก็ยังยื่นได้เครดิตภาษีคืนอยู่นะครับ
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่โดนภาษีแบบรายได้เยอะมากๆนะวันละ เป็นปีละแบบ 4 ล้าน 5 ล้านเนี่ยเขาโดนตัวบันไดที่เป็น 35% max แล้ว
อืม
แต่จริงๆ effective tax rate ของเขาอาจจะต่ำกว่า 28% ก็ได้นะ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปคำนวณอีกทีหนึ่งนะครับว่า effective tax rate เท่าไหร่ แต่คำตอบก็คือได้ครับ ก็ต้องไปคำนวณแล้วก็ ตัวที่เป็น 40 วงเล็บ 4 ขอเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็น final tax ถ้าเกิด มันเอาเข้ามารวมคำนวณแล้วไม่คุ้มก็ไม่ต้องเอามารวมก็ได้ก็โดน 10% ก็คุ้มกว่านะครับ
อืม
แล้วก็คุณอำนาจนะครับผมคุณ Oppo คุณทาคมบอกว่ามีติดตามดูรายการจนเปิดบัญชีแล้วนะครับโอนพอร์ตมา Tisco แล้วอันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ ติดตามรายการเราเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็อุดหนุนเราด้วยนะครับยังไงก็ ท่านอื่นฟังอยู่ก็ฝากเปิดบัญชีด้วยนะครับ
<chuckles> ได้ โอเค
มาดูถัดมานะครับอันนี้ผมก็ทำมาให้ดูนะครับเพื่อที่จะให้อาจจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับผมว่าถ้าเกิดผลตอบแทนในแต่ละปีเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็ตัวของราคา NAV จะเป็นยังไงนะครับในแบบแรกเนี่ยผมทำเป็นโจทย์ตุ๊กตาแล้วกันนะครับมันไม่ใช่ของจริงเท่าไรเพราะว่าผม assume ว่าเขาไม่ปันผลออกมาเลยนะครับทั้งๆที่จริงๆกองเขามีนโยบายที่จะปันผลปีละ2ครั้งแต่เพื่อให้เข้าใจภาพเข้าใจคอนเซปต์แล้วกันนะครับก็คือในแต่ละปีเนี่ยไอ้เส้นที่เป็นสีเทานะครับก็คือกรณีแบบดีสุดเลยคือทุกๆปีเนี่ยได้ผลตอบแทนที่แบบขั้นสูงสุด 9% นะครับ NAV ก็จะขึ้นไป ถึง 19 บาทเลยนะนี่คือ best case scenario นะครับส่วนกรณี worst case scenario เนี่ยก็คือได้ขั้นต่ำแค่ 3% จะเป็นเส้นสีส้มๆนะครับไปตลอด 10 ปีมันก็จะขึ้นไปที่ 13 นะครับแล้วก็เส้นสีฟ้าเนี่ยผมก็จำลองผลตอบแทนในแต่ละปีตามตารางข้างบนนะครับก็จะเห็นมันก็ขึ้นๆลงๆนะครับ ผมยกตัวอย่างในปีที่ได้ ติดลบเนี่ยเขาก็ยังได้ผลตอบแทนขั้นต่ำ 3% อยู่นะครับก็จะเป็นปีที่4นะครับ NAV มันก็ยังขึ้นได้อยู่นะครับแล้วก็ตัวของปีที่ ขึ้นไปมากกว่า 9% เนี่ยอย่างปีที่3เนี่ยเขาก็จะได้แค่สูงสุด 9% นะครับอันนี้เพื่อให้เห็นภาพก่อนถ้าสมมุติเขาไม่มีการปันผลเลยเนี่ย path ของการ ราคา NAV มันจะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ขยับไปในภาพถัดไปที่ จะสะท้อนความเป็นจริงมากขึ้นนะครับก็คืออันนี้ตามที่เขาแถลงใหญ่นะครับก็คือกลไกของตัวเขาเนี่ยจะปันผลทุกๆ2ครั้ง ในแต่ละปีใช่ไหมผมคิดว่าน่าจะเป็นกลางปีแล้วก็ปลายปีนะครับอันนี้ผมทำเป็นแบบปีต่อปีก็คือว่า เส้นสีดำเนี่ยจริงๆก็คือจุดสตาร์ตของแต่ละปีตอนต้นปีนะครับ
อืม
เขาบอกว่ากลไกเนี่ยมันจะกลับมาที่10บาท
อืม
นะครับก็คือปันผลออกมาให้หมดนั่นแหละเวลาได้ผลประโยชน์อะไรขึ้นมานะครับส่วนราคาในแต่ละปีมันก็จะผันผวนไปตามผลตอบแทนในแต่ละปีนั่นแหละตามเส้นสีน้ำเงินนะครับแต่พอจ่ายสีส้มๆออกมาเนี่ยก็คือเงินปันผลมาปุ๊บมันก็จะมูลค่ามันก็จะกลับมาที่10บาทตามเส้นสีดำนะครับในแต่ละปีเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็น
อืม
possibility กับ path ที่น่าจะเห็นในตรงนี้ซึ่งผมแอบมีจุดน่าสนใจเหมือนกันที่ต้องติดตามนะก็คือ ตัวของ Bid Ask Spread เนี่ยผมอยากจะรู้มากว่าตลาดหลักทรัพย์เขาจะใช้ Tick Rule อะไรกับตัวของวายุที่จะเอาเข้ามาจดในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
อืม ใช่
คือถ้าเกิดเขาใช้เกณฑ์เดียวกับตลาด เกณฑ์เดียวกับหุ้นทั่วไปนะครับ ตัว Ticker Rule เนี่ยก็คือหุ้นที่ราคา 10 บาทขึ้นไปนะครับ Ticker Rule จะอยู่ที่ขยับทีละ 0.1 ก็คือ 10 สตางค์นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆถ้า 10 สตางค์เนี่ยมันค่อนข้างจะ gap กว้างไปนิดนึงนะครับ
1%เลยนะ <chuckles>
1% เลยใช่ครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเป็นไปได้สูงที่เขาน่าจะจดเป็นใช้ ETF Ticker นะครับ ถ้าจดเป็นแบบ ETF เนี่ยในตลาดอย่างตัว TDEX พวกเนี้ยนะครับ Ticker Size ของเขาอ่ะจะละเอียดกว่าก็คือ
อืม
0.01
อืม
นะครับ แบบนี้น่าจะแฟร์กว่า แต่ถ้าเกิดจดเป็นแบบนี้ปุ๊บ ผมก็มีกลยุทธ์ให้ เพราะว่าจริงๆ Bid Ask Spread นี้ก็เป็น transaction cost อย่างหนึ่งนอกจากค่า commission ที่จ่ายให้กับโบรกเกอร์นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็น ticker ที่ค่อนข้างเล็กแบบ ETF แบบนี้เนี่ย จริงๆ ด้วยความที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะจ่ายปันผลถูกไหมในสิ้นปี
อืม
มูลค่าของตัว NAV เนี่ยมันก็จะขึ้นเหมือนเป็น par บวกด้วย accrue interest นะครับ ก็คือ เราคาดว่าจะได้ปันผลเท่าไหร่เนี่ยมูลค่ามันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆในระหว่างวัน ซึ่งเดี๋ยวกราฟถัดไปจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ผมเลยคิดอย่างนี้ครับว่า ในเมื่อถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยเราขาย ETF บนตลาดหุ้นเราไม่โดนภาษี Capital Gain Tax ถูกไหมครับแต่ถ้าเราปล่อยให้มันจบสิ้นปีแล้วรับเงินปันผลน่ะเราโดน
อืม
Capital Gain
อืม
อย่างนี้เป็นไปได้ไหมว่าเราก็ถือไปแล้วพอราคามัน accrue ไปถึงจุดหนึ่งใกล้ๆสิ้นปี เราก็ขายบนกระดานดีกว่าในเมื่อ
อืม
transaction cost ก็ไม่ได้สูงนะครับ ไม่ต้องโดนภาษี
อืม
เพราะว่าที่สุดแล้วถ้าเขาปันผลออกมาราคามันก็ dilute ลงมาที่ 10 บาทอยู่ดี
อืม
ถ้าตลาดมีสภาพคล่องแบบนี้ผมมาช่วยประหยัดภาษีได้เหมือนกัน
ก็มีโอกาสแต่เราก็ต้องคอยจับตาคอยเทรด <chuckles> คอย
ต้องดูดีๆนะครับ
มอนิเตอร์จริงๆเลยก็น่าเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจอยู่นะครับ
ครับ ส่วนอันนี้เนี่ยก็ผมทำเป็นแบบภาพในแต่ละ เดือนเลยนะครับผมว่าราคามันจะ move ยังไง อันนี้ผมยกตัวอย่าง 1 ปีแล้วกัน แล้วก็ดูในแต่ละเดือนนะครับ เส้นประสีเหลืองก็คือเหมือนเดิมว่าเป็นกรณีแบบดีที่สุดนะครับNAV มันจะขึ้นไปได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เส้นสีเทาจะเป็นกรณีแบบได้แต่ขั้นต่ำนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นการ move จริงๆที่ผมยกตัวอย่างตุ๊กตาผลตอบแทนในแต่ละเดือนนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ากรณีนี้จะเหมือนจริงมากขึ้นเพราะว่าระหว่างปีอย่างที่ผมบอกผมคิดว่าเขาจะปันประมาณช่วงกลางปีแล้วก็ปลายปีนะครับเวลาเขาปันตอนกลางปีปุ๊บมันจะ
อืม
dilute เห็นไหมฮะว่า path ของการวิ่งของมูลค่า NAV เนี่ยมันจะหักหัวลงมาเลยนะครับก็อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เห็นอยู่ใน NAV ตลาดเวลาเอาจดเข้ามาเทรดจริงๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆ
อืม
accrue ไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าผลตอบแทนมันมากกว่า 3% เส้นตรงนี้มันก็จะวิ่งอยู่ระหว่างแก็ปนะครับแต่ถ้าเกิด สูงกว่าตัว 9% เนี่ยมันก็จะได้แค่เท่านั้นนะครับผมแล้วก็
อืม
ปันผลตอนสิ้นปีปุ๊บ75 ตังค์สุดท้ายราคามันก็จะหล่นลงมาต่ำสุดนะครับ โอเค
อันนี้คือในเคสที่ได้ 9% เต็ม
ใช่ครับอันนี้ผมอาจจะ ไม่แน่ใจตัวเส้นสีฟ้ามันทะลุขึ้นไปข้างบนได้ไงเดี๋ยวไปเช็คอีกทีนึงแต่ว่าผมว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจไอเดียนะครับในภาพนี้ แล้วก็ทีนี้มาดูว่าไอ้ตัวของกองทุนวายุภักษ์เนี่ยมัน sensitive กับตลาดขนาดไหนนะครับเพื่อที่จะดูว่ากรณีแบบแย่ๆเนี่ยมีโอกาสที่จะขาดทุนไหมสำหรับนักลงทุนหน่วยกนะครับก็ตัวของผมเลยไปดูค่า
อืม
beta ของกองทุนวายุภักษ์ตั้งแต่ปี 2557 อันนี้ไปดึงเท่าที่เขามีให้มาเลยนะครับแล้วก็เทียบกับเซ็ตนะครับก็จริงๆการหาค่า beta ก็คือการหาเทียบกับเซ็ตนั่นแหละนะครับซึ่งถ้าดูสมัยที่เขาเคย peak เลยนะพี่มนต์ก็คือเขาค่อนข้างจะวิ่งไปทิศทางเดียวกับเซ็ตมากๆเนี่ยคือช่วงปี
อืม
2559 นะครับตอนนั้นค่า beta ไป peak แถวๆ 1.6 เท่าก็คือถ้าเซ็ตขึ้น 1% เขาขึ้นเยอะกว่าเยอะนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยมันหล่นลงมาเรื่อยๆเหลือแค่ 0.66 เท่าแล้วนะครับเพราะฉะนั้น จริงๆตอนเนี้ยกองเหมือนค่อนข้างเป็นกอง defensive เหมือนกันนะ
อืม
วิ่ง ตามเซ็ตน้อยนะครับเหตุผลหลักเพราะว่าตัวปตท.เนี่ยมีค่า beta ต่ำซึ่งปตท.เนี่ยมันคิดเป็นประมาณ
อ่า
40% ของนี้เลยผมไปดูแล้ว
อืม
beta ปตท.ล่าสุดเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ 0.6 เท่านะครับ 0.6 กว่าๆก็เลยเป็นเหตุผลตรงนั้นนะครับแต่ทีนี้โอเคพอมีเม็ดเงินเข้ามาใหม่ซื้อหุ้นเข้ามาเพิ่มเนี่ยค่า
อืม
beta ของพอร์ตก็น่าจะเปลี่ยนแหละ
อืม
นะครับทีนี้ผมก็เลยมาทำ scenario ในภาพถัดไปให้ดูว่าแล้วมันต้องลงมาขนาดไหนสำหรับตัวเซ็ตถ้าเกิดผมใช้โมเดลนี้นะครับก็คือ เป็นโมเดล factor บนตัวค่า beta เนี่ย ก็ตามตารางนี้เลยผมให้จุด starting point คือ 1,400 จุดแล้วกันนะครับผมก็ถ้าเกิดค่า beta ตารางซ้ายเนี่ย assume ว่ามันเป็น 0.66 เท่าเหมือนณวันนี้นะครับ จริงๆต่อให้เซ็ตลงไป100จุดอะเขาก็ยัง NAV ยังไม่ต่ำ 150,000 เลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใช้ค่าเฉลี่ยตลอดระยะเวลา10
อืม
ปีที่ผ่านมานะครับผมค่า
อืม
beta มันคือเฉลี่ย 1.13 เท่านะครับถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยจะพบว่า ตัว NAV จะต่ำ 150,000 แถวๆประมาณสัก ต่ำ600 จุดนะครับก็ประมาณ
600 ใช่
550 จุดแถวนั้นมันก็จะเริ่มแบบเป็น NAV หน่วยกก็จะต่ำ10แล้วนะครับแต่ไอ้ตัวเนี้ย
อืม
sensitivity เนี้ยมัน assume ว่าคือเขาไม่ทำอะไรเลยนะ
อืม
ซึ่งจริงๆผมเชื่อว่าเขามีกลไกในการ protect มากกว่านั้นอย่างเช่นที่เขา state เขียนไว้ในตัวของ prospectus เลยนะครับก็คือตัวเวลาตัว asset coverage ratio มันต่ำกว่า2เท่าเป็นเวลา5วันเขาก็จะต้องมีการลดความเสี่ยงพอร์ตการเงินต่ำกว่า 1.5 เท่าก็จะทำอีกแบบนึงอะไรแบบนี้ซึ่งตรงนี้มันน่าจะช่วย
อืม
buffer ได้ดีกว่านั้นอันนี้มันทำ sensitivity ก็คงเห็นภาพเป็นแบบนี้แต่ชีวิตจริงยังไงผมก็เชื่อว่าโอกาสต่ำ 150,000 แล้วอีกอันนึงอะเซตลงไปแบบ550จุดอะมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม จากภาวะ fundamental ณปัจจุบันนะครับก็อันนี้คือในเคสที่ ถือหุ้นเลยไม่ทำอะไรเลยไม่ขายทิ้งไว้อย่างเดียว
ครับ
ก็จะเกิดในกรณีนี้ซึ่งอย่างที่ไบร์ทบอกชีวิตจริงก็คงจะไม่งั้นน่าจะมีการ manage ถือเงินสดกลับมาก่อนก็ได้อะไรแบบนี้ก็เป็นจุดที่น่าจะมีการ protect ความเสี่ยงนี้อยู่นะครับ
ครับส่วน simulation จริงผมก็รันไปแล้วนะครับผมก็ณปีที่10เนี่ยโอกาสประมาณ 0.7% ที่ NAV หน่วยกจะต่ำกว่า 150,000 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยแหละนะครับ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยสำหรับลูกค้า Tisco เราจะมีสรุปเป็น brief ของวายุภักษ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นผ่าน Microsoft Teams ยังไงก็ถ้าเป็นลูกค้า Tisco ติดต่อ IC เพื่อขอ ลิงก์เข้าฟังได้เลย อันนี้ต้องขออนุญาตสงวนเฉพาะลูกค้า Tisco นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราจะมาคุยเรื่องวายุภักษ์กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ในเวลาประมาณ 11 โมงนะครับ ก็ไงก็ถ้าเป็นลูกค้า Tisco ก็ขอลิงก์จาก IC ได้เลยนะครับ